ได้เวลาอาหารแลงแล้วจ้าพี่น้องเปิดจังใดเนาะนี่เนาะ จะมาอุ่น อุ่นซุปให้พ่อใหญ่ค่ะ ใส่ได้บ่เนาะ สำหรับคนที่จะมาเฮ็ดงานเขาก็จะมีอันนี้มาให้นะพี่น้อง
This, this in bottom.
เนี่ย จะมีอ่าปลอกหมอนปลอกผ้าห่มให้เปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะปูปูอ่า ปูที่นอนให้พ่อใหญ่กันเด้อ โอ้ยปูเสร็จแล้วพี่น้อง พื้นที่มันแคบไหมปูยากที่หายเลย ปูบ่เรียบดอกนอนคืนเดียวซื่อๆผ้าปูที่นอนปูยากที่หายเลยเพราะว่าเหมือนเหมือนว่าผ้าปูที่นอนมันมันหน่อยมันหน่อยกว่าที่นอนแล้วที่นอนหนักหนักพี่น้องค่ะ เมื่อยเลยปวดแขนเลย เดี๋ยวจะ ออกไปอุ่นข้าวให้พ่อใหญ่ต่อค่ะ เลิกงานประมาณห้าทุ่มเนาะค่ะเนาะเรือเรือเรือหยุดแล่นสี่ทุ่มสี่สิบห้าเรือหยุดแล่นสี่ทุ่มสี่สิบห้าแต่จนกว่าจะปิดเครื่องปิดอิหยังเรือเนาะค่ะเนาะ โอ้ยคืนนี้นอนนี่ค่ะพี่น้อง นอนเทิงเรือจะมีเตียงสองชั้น ชั้นเทิงกับชั้นล่างเห็นบ่ ตอนนี้ก็จะทุ่มนึงละ มีคนอ่าไปเปลี่ยนพ่อใหญ่มา กินข้าวยี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะ ห้องก็น้อยๆค่ะห้องนอนมีสามห้องห้องของพนักงานเนาะค่ะเนาะ มืดตื้อทำไมมันมืดตื้อ มืดตื้อทำไมมันมืดไปหมด <laughs> พี่น้องทุ่มนึงแล้ว มืดมาก ย่านมื่นเนี่ยเนี่ย ลบสามองศาค่ะมองไม่เห็นหยังดอกแต่อยากถ่ายให้เบิ่งซื่อว่ามันมืดอะนะพี่น้องค่ะ <laughs> เหลืออีกเที่ยวนึงก็จะเลิก จะเลิกงานแล้วพี่น้องเรือหยุดแล่นตอนห้าทุ่มเนาะค่ะเนาะโอ้ยหามเอ้ยตกกระใจ <laughs> รถ <laughs> ย่างมาใกล้รถเอ่อประตูรถเปิดอัตโนมัติตกกระใจพี่น้องค่ะจอดเดี๋ยวจอดอยู่นี่สิบห้านาที สิบห้านาทีแล้วก็จะ แล่นอีกเที่ยวนึงไป ไปกลับอีกเที่ยวนึงหนาวค่ะหิมะ หิมะตกหนาว อีนางมาเอาเอ่อชุดเครื่องนอนของอีนางนะคะเนาะไป ขึ้นไปปูก่อนพี่น้อง หิมะกำลังตก โอ้ย เฮ็ดงานพ่อใหญ่ขับเรือมื้อนี้ยาวนานสิบ สิบเอ็ดชั่วโมงพี่น้องค่ะ อีนางบ่ไหวแล้วอีนางจะไปรอพ่อใหญ่อยู่ในห้องเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นก็ ตื่นแต่ตีห้าหกโมงเดินเรือ พ่อใหญ่บอกว่าเดินเรือหกโมงหกโมงหรือเจ็ดโมงนี่จำบ่ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศเรือค่ะ ในเรือจอดรอจอดตรงนี้สิบห้านาทีแล้วก็จะ ออกเดินเรืออีกเที่ยวนึงไป ไปเที่ยวนึงกลับเที่ยวนึงแล้วก็ เลิกงานสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยหิมะกำลังตกพี่น้องค่ะอากาศหนาว ลบสามองศาเอ้ย คักแน่ โอ้ย ห้องในสุดพี่น้องคะห้องกลางอ่าพนักงานเก็บตั๋วรถเข้านอนเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นห้องคือๆกันนั่นแหละพี่น้องค่ะเดี๋ยวอีนาง ปูผ้าปูที่นอนก่อน เฮ้ยนอนข้างล่างนี่แหละข้างบนบ่นอนดอกพี่น้อง ข้างบนนอนบ่หลับเดี๋ยว ตื่นขึ้นมาหัวโขกเพดาน <laughs> พี่น้องคะอีนางเปลี่ยนอ่า <sighs> ปูผ้าปูที่นอนก่อน อยู่เทิงเรือนี่เขาจะมีผ้าปูที่นอนผ้าปลอกปลอกผ้าห่มแล้วก็ปลอกหมอนให้สำหรับพนักงานเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะผู้ใดมามาเฮ็ดงานก็เอามาปูเองแล้วก็เลิกเลิกงานแล้วก็ถอดออกไปไว้จะมีจะมีพนักงานทำความสะอาดขึ้นมาเก็บไปซักเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เฮ้ย เมื่อย ปูเสร็จ ปูเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเมื่อย ผ้าปูที่นอนใส่ยากยากพี่น้องที่นอนก็หนัก โอ้ย อันนี้เป็นที่นอนแบบ ที่นอนพกพาเนาะค่ะเนาะที่นอนห่อตัวเป็นถ้าเป็นได้ทั้งที่นอนแล้วก็ผ้าห่มเนาะค่ะเนาะ เอามาจากบ้านนำกับปูทับ รอบหนึ่งโอ้ยหิวน้ำเด้อบัดทีนี้ เสร็จแล้วก็จะเอาไปกินน้ำค่ะพี่น้องค่ะหิวน้ำเหนื่อย <laughs> เหนื่อยปูผ้าปูที่นอนแค่นี้เมื่อยพี่น้องค่ะ ก่อนเข้านอนพี่น้องไปเอาโยเกิร์ตมานั่งกินก่อน <laughs> โยเกิร์ตพ่อใหญ่ซื้อมา ก่อนขึ้นมาเทิงเรือเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อากาศเย็น ในห้องนอนนี่อากาศเย็น อืม มาเด้อมากินโยเกิร์ตกัน ส้ม เรือหยุดแล่นแล้ว จะเป็นเวลา พ่อใหญ่กำลัง ปิดระบบเรือ นอนหลับบ่รู้ แปลกที่ เห็น เห็นกล่องน้อยน้อยแก้ว แก้วน้อยน้อยจั่งซี้เยอะนะ บ่แม่นน้อยน้อยนะ อืม <laughs> ส้ม เบิด ไปนอนได้ค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้พี่น้อง ก็เดิน โอ้ยโอ้ยโทรศัพท์เลยสิหลุดมือ ก็เดินทางมาฮอดเวลานอนแล้วเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็นั่งคุยกับหมู่เลา บ่แม่นหมู่ดอกหมู่รุ่นน้องคนเก็บตั๋วนั่นล่ะ อยู่ข้างนอกอยู่ยังบ่ทันได้เข้ามานอนกันเนาะค่ะเนาะ อีนางก็นอนห้องในสุดค่ะ โอ้ พักผ่อนจักนอนหลับบ่ดูพี่น้องค่ะ ครั้งที่แล้วที่อีนางมา มากับพ่อใหญ่แล้วมานอน มานอนเทิงเรืออีนางนอนห้องเดียวกับพ่อใหญ่น่ะ แล้วอีนางอีนางนอน อ่า ชั้นที่สองเตียง เตียงชั้นที่สองมันจะมีสองชั้นนะพี่น้อง นอนบ่หลับเลยพี่น้องคะตอนนั้นก็พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็บ่ได้เอา เอ่อ ปลอกหมอนปลอกผ้าห่มนี่ให้เนาะค่ะ ก็นอนแบบนอนที่นอนที่บ่ได้ปูแล้วก็ผ้าห่มผ้าห่มห่มที่บ่ได้ใส่ปลอกผ้าห่มคันคันพี่น้อง คันตอนคิดว่าภูมิแพ้เจ้าของขึ้นยาก็บ่มี คันคันนอนนอนแทบจะบ่ได้พี่น้อง นอน นอนบ่หลับเลยคัน เพราะว่าฝุ่นมันหลายพี่น้องค่ะ ฝุ่นมันหลายเนาะค่ะเนาะ มันก็มีคนทำความสะอาดอยู่นั่นแหละพี่น้องคะ แต่จะว่าก็ว่าเด้อ ฝรั่งมาทำความสะอาดเนาะค่ะ เขาก็เขาบ่ได้ละเอียดอิหยังขนาดนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ว่าเขาดอกค่ะ แต่อีนางก็เคยเห็นเขาทำความสะอาดอยู่นะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ อ่า ครั้งที่แล้วอีนางก็นอนบ่ได้เนาะ รอบนี้ก็อีนางเตรียม อ่า ที่นอน ที่นอนพกพามานำ เพราะอีนาง อีนางกะว่าอีนางจะนอนข้างล่าง ข้างล่างพื้น ข้างล่างพื้นตรงเนี้ยพี่น้องคะ แต่ว่าอันนี้ดี แต่ว่าอันนี้ดีแน่ เพราะว่าอีกคนหนึ่งเขากลับบ้านเนาะค่ะเนาะ อีนางก็เลยได้ ได้มานอนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พักผ่อนคืนนี้แล้วไปพ้อกันตอนเช้าเนาะค่ะ อีนางขออนุญาตนอนก่อนพี่น้องค่ะ เพลียขนาดบ่ได้เฮ็ดนะเนี่ย ขนาดนั่งอยู่ นั่งอยู่ซื่อๆบ่ได้ขับเรือนะ อีนางยังเพลียเลย เพราะว่าระยะเวลามันยาวเนาะพี่น้องเนาะ สิบเอ็ดชั่วโมง คิดเบิ่งติพ่อใหญ่เพิ่นขับขับขับเรือแต่กี้นี่เลาเฮ็ดงานเลาคือ คือต้อง เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวยืนเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวยืนขับไปขับกลับไปกลับมาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะอย่าเว้าหลายยายห่าง <laughs> อ่า Good night เนาะค่ะเนาะหลับฝันดีแล้วพ้อกันมื้ออื่นค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย <laughs> สำหรับค่ำคืนนี้นอนเทิงเรือเฟอร์รารีพี่น้องค่ะ เฮ้ยนอนหลับบ่น้อคืนนี้น้อห้องก็น้อยๆพี่น้องค่ะ นอนหลับบ่น้อ <laughs>